หน้าหงายพ่อมันจองท่าเก้าอี้กันเนอะ คุณโยมทั้งหลายเนื่องด้วยละออนหลายนะละออนมันนักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาตมาจะโกนเธอ เด็กที่ผู้ปกครองมาตัวก่อนแต่จะมีเด็กที่ผู้ปกครองมาตัวเนี่ยมีอยู่แต่เขาก็ก่อยทยอยโกนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะจำอยู่กับที่ น่าจะได้หันมาเอาผู้ปกครองมาด้วยอาจจะได้โกนขึ้นก่อน เบื้องต้นจะโกนเธอนาคที่เป็นตู้ก่อนเนอะ อยู่จะอยู่พื้นก็สลีนี่ตีคุณจะเป๊กตู้ จากนั้นถึงจะโกนเธอสามเณรนะเป็นระดับต่อไป เอ่อกุญแจผมมีให้เมาสักคนเนอะเดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะได้รถใหม่นะเนี่ยมาเดี๋ยวเมาเลยนะ กุญแจรถที่มี บัตรของเอ่อ โลตัสครับติดนะ บอกว่าเป็น รถของไผ่พอของตัวเก่าด้วยเนอะ